สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เอารถตอนเดียว 4 Win เข้าใหม่นะครับ กับเจ้า ISUZU DMAX นะครับ ตัวนี้เครื่อง 3.0S ปี 2023 นะครับ ไม่เพียง 20,000 นะครับ ในราคาเพียง 559,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าได้ในส่วนของตัวรถสีเทานะครับ แต่งออฟโรดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มูลค่ามากกว่า 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากดูรูปรถเพิ่มเติม อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับ 065 นะครับ 740 0689 นะครับ 065 740 0689 อ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวรถกันหน่อยนะครับ นี่ ให้ดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ นี่ของแต่งของเรานะครับ มูลค่ามากกว่า 50,000 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่แม็กใหม่นะครับ บันไดด้านข้าง คิ้วกันศาสตร์กันชนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ถอยหลังรถให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ให้ฟังเสียงเครื่องเนาะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องของเรานะครับ นี่เดี๋ยวเราถอยหลังให้ดูนิดนึง บอกเลยว่าเครื่องเงียบมากนะทุกคนนี่เดี๋ยวสตาร์ท เปิดกระจกนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทนิดนึง ฝนตกหนักนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราขยับไปฝั่งนี้ โอเค เสียงเงียบมากนะครับทุกคนนี่ เสียงนี่เราบอกเลยว่าลองให้ดูบอกเสียงเงียบมากแล้วขับนิ่มมากนะทุกคนนี่ กระจกก็จะเป็นออโต้นะ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของของแต่งนะครับ แล้วก็รอบๆคันเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในส่วนของตัวรถนะครับนี่ ตัวรถนะครับได้ในส่วนของโฉมหน้านะครับนี่โฉมหน้าใหม่เลยโฉมหน้าพลิกโลกนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของโฉมหน้านะครับ ตัวไฟนะครับเป็นไฟอะไร LED Multi Reflector เนาะนี่โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับโคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวด้านล่างสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้ สามารถเอาไปแปลงได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวใส่ไม้แล้วเนาะก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับนี่ สภาพสวยๆนะครับ ก็ตัวอีซูซุก็จะเป็นโครเมียมนะครับ สภาพรถสวยๆนะครับนี่ เรามาดูในส่วนรอบๆคัน ตัวรถสีเทานะทุกคนสภาพสวยสุดๆนะครับนี่ ตัวนี้มีในส่วนของซุ้มล้อนะครับ มีซุ้มล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับนี่ ตัวยางนะครับเป็นยางออฟโรดขอบ 16 นะครับ ยาง 265/70 นะครับ เป็นขอบ 16 นะครับทุกคน ยางปี 2020 ยางปี 2025 นะครับ ยางปีล่าสุดเลยนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กแฮมเมอร์นะครับนี่เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ใหม่นะครับ ยางออฟโรดพร้อมลุยดอกยางหนาๆนะครับ ตัวนี้ก็ บังโคลนเนาะบังโคลนท้ายนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยเนาะนี่ ไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ คิ้วกันสาดน้องฟิวติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยฟิล์มติดไม้ใหม่ทุกบานนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของด้ามจับก็จะเป็นสีดำนะครับกันรอยนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่กันรอยดีแม็กแบบนี้นะเป็นพลาสติกนะครับทุกคนนี่ กันรอยนะครับนี่รอยขีดข่วนรอยเล็บต่างๆนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับได้ในส่วนของบันไดด้านข้างนะครับนี่แข็งแรงทนทานนะครับนี่ ตัวนี้นะติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่สภาพใหม่มากนะครับทุกคน มาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ ในส่วนเม็ดอาร์คนะครับสภาพเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับอาจจะต้องใช้เสียงที่ดังมากนะครับนี่ก็ตัวรถเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับน็อตด้านข้างไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพรถสวยๆนะครับเบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่ให้ดูในส่วนของตัวรถนะครับตัวนี้ก็มีในส่วนของ ที่วางแก้วน้ำนะครับนี่คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับตัวรถสภาพสวยๆด้ามจับก็จะมีนะตรงนี้นะครับนี่ ตัวกระจกนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีกระจกเนาะม่านบังแดดนะครับก็ยังหุ้มถุงอยู่เลยนะครับ แล้วอุปกรณ์นะครับนี่ตัวนี้ก็มีในส่วนของอุปกรณ์คู่มือของตัวรถนะครับนี่บางคันก็จะไม่มีเนาะก็จะมีแค่บางคันนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานรถนะครับนี่ คู่มือรถนะครับการใช้งานของรถนะครับต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อยพร้อมกระเป๋าของ ISUZU เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นตัวแปลงนะครับนี่ตัวน็อตนะครับ สภาพสวยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจกับเจ้าตัวนี้นะครับก็อุปกรณ์แม่แรงจะอยู่ที่คนนั่งข้างใช่ไหมนี่ อุปกรณ์แม่แรงของเขาจะอยู่ที่คนนั่งข้าง นี่อุปกรณ์แม่แรงของเขาก็จะอยู่ด้านล่างนี้เนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ประแจต่างๆนะครับของตัวรถ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนี่สีรอบๆคันรถสีเดิมโรงงานนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับยางเปลี่ยนใหม่4เส้นนะครับนี่บังโคลนนะครับมีทุก มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับซุ้มล้อมีนะครับ 4x4 นะครับนี่ครับเคลื่อน4ล้อนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับน้องฟิวติดตั้งนะครับในส่วนของกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ มีกันชนท้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับติดตั้งมาใหม่เลยนะครับนี่ตัวรถนะครับลูกค้าออกไปก็จะเปลี่ยนเป็นป้ายสุราษฎร์นะครับนี่ ตัวนี้เนาะมีไฟปกติตัวนี้มีไฟป้ายท้ายนะครับซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับสภาพสวยๆนะครับรถสีเดิมโรงงานนะครับให้ดูในส่วนของซีลเม็ดอาร์คหน่อยนี่ น็อตซีลนะครับเดิมนะครับรถรับประกันนะครับของเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับตัวรถสภาพสวยๆนะครับให้ดูในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์แล้วก็กระบะท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับคือสภาพ 99% ได้เลยเนาะถือว่าสภาพคือใหม่สุดๆเลยนะครับนี่ สภาพตัวรถบอกเลยว่าสวยสุดแล้วตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับตัวไฟท้ายก็เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเรามุดเลยช่วงล่างนิดนึงนะมุดดูนะครับนี่ดูช่วงล่างนิดนึงนะครับนี่ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับก็รถเดิมๆนะครับล้อสเปรย์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับมีล้อสเปรย์ต่างๆครบตัวรถเราตรวจเช็คนะครับถ่วงล้อให้เรียบร้อยเนาะตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับ มาเราไปดูในส่วนรอบๆคันแล้วก็พาไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆเนาะใครสนใจ D-Max 4 Win นะครับเรามีทั้งสีเทาและสีเทาเรมโบเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูในส่วนของคนขับกันบ้าง ให้ดูเม็ดอาร์คก่อน นี่สภาพเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมาก นี่หลักๆของตัวรถเลยนะครับก็จะเป็นเม็ดอาร์คห้องเครื่องนะครับนี่แผ่นมอกนะครับอยู่ปกตินะครับแผ่นเพจแผ่นสติกเกอร์ต่างๆเนาะก็จะอยู่ปกตินะครับตัวด้านหลังนะครับคนขับ ก็จะเป็นประแจต่างๆนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะนี่ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับรถก็เครื่องนิ่มนะครับนี่สตาร์ท แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคือเครื่องนิ่มมากนะครับนี่ โอ้โห ลำโพงดังนะครับนี่เปิดเพลง นี่เปิดแค่40เองนะเสียงดังมากนะ ก็เป็นหน้าจอของเขานะหน้าจอวิทยุนะครับปกตินะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับตรงนี้เนาะ นี่กระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้า กระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับปรับด้านขวาออโต้ลำโพงซ้ายขวาอยู่ครบนะครับจุดแต้มสีจากโรงงานนะครับมีทุกจุดตรงนี้ก็สามารถใส่ของอุปกรณ์ได้นะครับช่องแอร์ตรงกลาง2ซ้ายขวาอย่างละ1นะครับพวงมาลัย4ก้านนะครับให้ดูเลขไมล์นิดหนึ่ง ดูแล้วใช่ไหมเลขไมล์20,000นะพี่ตากล้องเราว่าดูแล้ว <laughs> นะเลขไมล์20,000นะทุกคนนี่ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์กระปุก6 speed นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเราต้องดึงนี่ขึ้นนะทุกคนนี่ตัวใหม่เราต้องดึงนี่ขึ้นนะครับนี่ ต้องดึงขึ้นแบบนี้นะครับนี่ เกียร์ก็เป็นเกียร์6 speed นะครับแล้วตัวขับ4ขับเคลื่อน4ล้อก็จะอยู่ตรงนี้นะจะเป็นปุ่มคล้ายๆแอร์เนาะนี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ปุ่มเป็นปุ่มคล้ายๆแอร์นะครับนี่ก็จะเป็นปุ่มหมุน เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของม่านบังแดดก็หุ้มถุงมาเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองเดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับไป ตัวนี้นะครับสภาพสวยๆน้ำมันอะไรพี่ตองคันนี้ ดีเซลใช่ไหม น้ำมันดีเซลนะครับนี่ในส่วนของตัวรถเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับนี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับบอกเลยว่าห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฝาครอบเครื่องของ ISUZU นะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ป้องกันนะครับนี่บอกเลยว่า ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับนี่ป้องกันฝุ่นป้องกันคราบต่างๆที่มาติดห้องเครื่องเนาะก็มีขวาครอบเครื่องมาเรียบร้อยนะครับนี่ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่หม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถเราก็เช็ดให้นะครับตัวนี้จุดแต้มสีอยู่ครบนะครับให้ดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนิดนึงนี่ตัวน็อตนะครับไม่มีขยับเขยื้อนไม่อาร์คเดิมโรงงานนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับตัวคานหน้าต่างๆเบรก ABS มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพรถสวยๆฝากระโปรงใหม่ๆแบบนี้เลย นี่ยังใหม่คือแบบแทบจะ 100% เลยสภาพรถสวยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจน้องฟิวรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า ISUZU DMAX ตัวนี้ข้ามเครื่อง 3.0S ปี 2023 ไมล์เพียง 20,000 นะครับราคา 559,000 บาทติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับ 065-740-0689 นะครับ 065-740-0689 ติดต่อน้องฟิวได้เลยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย